ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงการจัด deck กันนะครับผม เราจะมาดูกันว่าการจัด deck นั้นสำคัญชะไหนนะครับผมโอเค ในส่วนของเมนูการจัด deck คือการเข้าตัวละครเนาะแล้วก็มาที่ deck ตรงนี้นะครับผม การจัด deck เนี่ยจะช่วยในการ อ่าทำให้เราเซตของแบบอ่าอย่างสมมุติผมจัดเป็นเซต full เนาะอันนี้เซต full คือ ซี พี ผมที่เยอะที่สุดนะครับผมแล้วผมก็จัดเป็นไฟกับ water ไว้นะครับผมเอาไว้โจมตีมอนแต่ละตัวนะครับผมแต่อีกจุดหนึ่งเลยที่สำคัญนะครับผมสำหรับการจัด deck นั่นก็คือการจัดเซต พี วี พี เนาะเพราะว่าการที่เข้า พี วี พี สาม สาม เนี่ยมันไม่สามารถอ่าสร้างปาร์ตี้ได้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนร่วมทีมเราจะเป็นแบบไหนนะครับผมการจัด deck ก็จะจัดเป็นเซตโจมตีหรือว่าเซต support ได้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งเลยในการจัด deck นะครับผมหลายๆคนอาจจะประสบปัญหาเนาะอย่างผมตอนแรกก็ไม่รู้นะครับผมว่าจะปิด auto skill ยังไง ผมเลยกดเป็น semi auto ไปนะครับผมแล้วก็เล่นค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับผมในการเล่น พี วี พี เนาะ คราวนี้เนี่ยมันมีปุ่มนี้ที่ผมเพิ่งเห็นมานะครับผมหลายๆคนอาจจะทราบแล้วนะครับผม ก็คือกดอันนี้นะครับผมตั้งค่าปรับใช้งานอัตโนมัตินะครับเราจะสามารถกด เลือก skill ได้ว่าเราจะใช้ตัวไหนอัตโนมัติบ้างหรือว่าอันไหนเราจะไม่ได้ใช้นะครับผมก็สามารถกดได้เลยนะครับผมอย่างนี้ปิดการใช้งานเนี่ย ตัว skill ของผมมันก็จะไม่ใช้เนาะเดี๋ยวรอ cooldown ก่อน auto ไว้อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยนะครับผมมันก็จะไม่ถูกใช้งานนะครับผมมันจะใช้แต่ skill ที่เราเซตไว้นะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการฟาร์มนะครับผมว่าไม่อยากใช้ skill ไหนหรือว่าอยากใช้ skill ไหนเนาะ แล้วก็ตัว deck นะครับสามารถเปลี่ยนชื่อได้ที่ทางตรงนี้นะครับผมตรงปุ่มดินสอเนาะเราก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อ deck ได้นะครับตามที่เราเซตไว้นะครับผม คราวนี้ คราวนี้นะครับผมเวลาใช้งานเนาะก็อย่างเช่นอ่าสมมุติไปท้าทายสักดันหนึ่งอย่างนี้นะครับผม มันก็จะสามารถที่จะอ่าเปลี่ยน deck ได้ตรงนี้เนาะตามเซตที่เราเซตไว้นะครับผม ตอนนี้สูงสุดผมเห็นอยู่สิบนะไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปสั้นเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมในการจัด deck ตัวละครในการลง พี วี พี หรือว่าการฟาร์มนะครับผมยังไงก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม